เริ่มยังไงดีวะ สวัสดีครับผมแล้วเราจะยืนตะโกนกันอย่างนี้ทำไมครับ
สวัสดีค่ะ
ลงมาครับผม ลงมา ลงมา สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอเซไก
โอเซ
ครับอยู่กับผมนิวจริญญาเมสมานะครับ รับหน้าที่พิธีกรวันนี้และแขกรับเชิญสุดพิเศษครับผม
เทบุ๊กค่ะ จากช่อง Secret Play นะคะ
อ่าช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับอะไรครับ
แนวคอสเพย์ค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์คอสเพย์
โอ้ย เป็นไลฟ์สไตล์อ่าผมดูทุกวัน
โอ้
เออ
คลิปล่าสุดคลิปอะไรคะ
คลิปล่าสุดเป็นคลิปเกี่ยวกับนนทุก
จบแล้ว
ใช่ไหมวะช่อง Playbook นะครับ
จบแล้ว
เป็นช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การแต่งหน้าทำผมทำวิกทำทุกอย่างที่มันคิดจะทำนะครับผม ฝากฝากช่องหน่อย ฝากช่องหน่อย
ก็นะคะก็สามารถเข้าไปกด subscribe กันได้นะคะ ที่ช่อง Secret Play ค่ะ พยายามพัฒนาคลิปอยู่ ก็หวังว่าจะติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า อันนี้น้องเพเนี่ยเป็นคนที่นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว คนที่ไหนอะ
คนลพบุรี
ลพบุรี
มาจากเมืองลิงอ่ะ เข้าใจไหม
เออเออเข้าใจเริ่มเข้าใจแล้วตอนเนี้ย ตอนแรกไม่เข้าใจหรอก มาทำไมที่นี่
มาเดินเล่น
<laughs> มาเดินเล่น
จริงๆมาเดินเล่น
หลงมาไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ไกลมากค่ะ
น้องเพลคอสเป็นตัวอะไรครับผม
ขอเป็นโทกะฮิมิโกะค่ะ จาก My Hero Academia นะคะ
ที่มันอยู่ห้องอะไรนะ ห้อง เนี่ยจำอะไรไม่เคยได้เลย ไม่พร้อมสักอย่าง เดี๋ยวเราให้น้องเพเข้าไปสอบถามกันดีกว่าว่าเกสคนนี้เขาชื่ออะไรครับผม ไปเลยครับ น้องเพเสี่ยงตายเข้าไปครับผม
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ อันนี้ขอรบกวนถามชื่อนิดนึงได้ไหมคะ
แล้วไม่เอาไมค์ให้เขาเขาจะได้ยินไหมเล่าปัดโท
เฮ้ยทะเลาะกันให้เสร็จก่อนไหม
เสร็จแล้วครับผม เอาเอาไมค์เขาเอาเอาสวัสดีเขาก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาจากรายการโอเซไก
โอ้ค่ะเกี่ยวกับคอสเพลย์เหรอคะ
อ่าไม่ทราบ ใช่ เคยเคยเคยได้ยินใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เป็น ซีจีอีกา
อ๋อเคยค่ะเคยเคยค่ะโอ้เป็นรายการนี้
กากา ล่าสุดคลิปอะไรครับผม
เอ่อปล่อยผ่านค่ะปล่อยผ่านค่ะ
นี่ไง นี่ไง
พอดีพอดีไม่ค่อยว่างไงก็เออ
นี่ไง อ๋อ ไม่ค่อยว่างใช่ไหมแต่รู้จักรายการใช่ไหมครับ
รู้จักค่ะรู้จักโอ้เพื่อนเพื่อนพูดถึงเยอะมาก
เออมันต้องงี้ดิเออ เราจะได้ไม่อายกัน อ้าว ก่อนอื่นเลย
ตัดทิ้งตัดทิ้งไว้เนี่ยตรงเนี้ยตัดทิ้งไว้เนี่ยตรงเนี้ย
ชื่ออะไร อะไร ตัดครับผม ตัดครอบหัวออกแล้วตอนนี้
หมั่นไส้อะ
ชื่ออะไรคอสเป็นตัวอะไรและเป็นใครมาจากไหนมาจากที่ใดอยู่ที่ไหน
เอาชื่อพ่อได้ไหม
ทะเบียนบ้านด้วยก็ดีครับผม
ชื่อออนนี่
ขอบคุณครับผม และนี่คือ guest ของเรานะครับ ถ้าเราไม่มี guest ที่นี่งานจะไม่มีความยิ่งใหญ่เลยครับผม ขอบคุณมากครับผม ไป ไป
เอาแค่นี้จริงๆ
เออแค่นี้แหละ เราไปดูกันว่ามีอะไรในงานมั่ง มาตามมา ตอนนี้เสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าหน้าเวทีเขามีกิจกรรม อะไรวะเขาเรียกอะไรนะ dance random random dance กันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะเราจะค่อยๆเบียดเสียดกันเข้าไปนะครับผม นี่นะครับเราจะค่อยๆเข้าไปกันนะครับผม ด้านนี้นะครับกำลังแข่งขันการ์ดเกมกันอยู่ครับผม อ่าเขากำลังใช้สมาธิขั้นสุดกันอยู่ guest ที่มางานนี้คือพี่เทมครับผมพี่เทมอยู่ข้างในแต่ว่าเรายังไม่คุยกับเขาแค่เดินผ่านเฉยๆแต่ว่าตอนนี้จะแหวกมวลมหา layer ไปยังไงคนเยอะมากครับจริงๆไม่เยอะหรอกแต่เราถ่ายให้ดูเยอะนะฮะเราจะพยายามเข้าไปด้านในกันให้ได้นะฮะเพื่อที่จะไปถ่ายข้างในนะครับตอนนี้จะเป็นบรรยากาศการ Random Dance ตากล้องกูก็ถ่ายอะไรของมึง <laughs> เอาละครับตอนนี้เป็นบรรยากาศของ Random Dance นะครับคนเยอะมากมายครับคนเยอะมากมายคือเพลงเพลงอะไรขึ้นมาปุ๊บดูนะฮะนางเต้นได้ทันทีครับผมเป็นยังไงล่ะเป็นยังไง นี่ เพลงที่หนึ่งผ่านไปเพลงที่สองผ่านมา โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไงแม่ นี่นะครับไม่ได้เฉพาะหน้าเวทีข้างเวทีก็เต้นกับเขาด้วยครับผม นะครับเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนนะครับมาร่วมสนุกด้วยกันหน้าเดิม มึงคือเขาเต้นได้ทุกเพลงเห็นไหมเป๊ะทุกเพลงครับผม เยี่ยมไปเลยนะฮะเต้นได้ทุกเพลง cover ได้ทุกเพลงครับผมไม่ได้เป็นเฉพาะ layer คอสเพลย์อย่างเดียวนะฮะเขายังเป็นแดนเซอร์กันทุกองค์นะฮะเพลงอะไรขึ้นมาประทับทรงทันทีเข้าประทับทันทีครับผม โอ้โห เพลงอะไรขึ้นมาประทับทรงทันที เออเว้ย มันก็เต้นได้ทุกเพลงเว้ย เอออ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบูธของพี่เทมครับผมตากล้องเงยขึ้นไปครับพี่เทมอยู่ข้างในครับผมนู่นนะฮะ เห็นไหมฮะ และนี่คือโต๊ะของพี่เทมนะครับผมรู้ว่าหลายๆคนอยากจะสัมผัสโต๊ะพี่เทมนะครับ เรามาสัมผัสโต๊ะพี่เทมพร้อมกันครับ โอ้ได้สัมผัสโต๊ะพี่เทมแล้วครับผม ดีใจกลับบ้านไปกลับ กลับ น้องๆครับว่างไหมครับว่างไหม สัมภาษณ์ให้พี่นิดนึงได้ไหมครับอ่าโอเคครับสัมภาษณ์นิดนึงนะอ่าเยี่ยมครับชื่ออะไรครับผม
อ่าชื่อกล้าว
อ่าพอครับผมไป พอแล้วไง เอานิดนึงเอ้ยกลับมาก่อน <laughs> วัดโถเอ้ยโอเคครับอ่ะยืนเกะกะกันตรงนี้เลยครับผมพี่รู้สึกภูมิใจในความเกะกะของน้องๆมากเลย
เออ
เออเออดูดูเกะกะเนี่ยเออเออเออชอบชอบชอบ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปยืนขวางโลกกันเถอะ
เออดูเยอะดิ เยอะไปไหมวะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาจากรายการโอเซไกน้องๆเคยดูไหม เหมือนเดิมครับให้ตากล้องไปใส่ ซี จี เป็นอีกาบินนะครับกากากาบอกชื่อรายการไปเงียบกริบ โอเซไกเป็นรายการบนโอ้ยทำไมเยอะจังวะคอสเป็นตัวอะไรครับผม
ไม่รู้
อะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลย อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ
ชื่อชิคารุครับผม
ชิคารุ
เป็นดาไซครับผมดาไซโอซาม่า
คอสเนี่ยไหวซังค่ะจากปรมาจารย์ลัทธิมาร
ชื่อ ชื่อ
เขารู้ค่ะ เนมคอส
อ๋อเขารู้
ค่ะ
จากเรื่องอะไรครับวันนี้
วันนี้คอสปรมาจารย์ลัทธิมารค่ะคอสเป็นเนี่ยไหวซัง
ชื่อเฟิร์นค่ะ คอสทาวันเฉิงจากเรื่องสวรรค์ประทานพรค่ะ
โอ้ยนี่หนังจีนทั้งตะแกงเลยนี่หว่าเอ้าอันนี้เอ้าต่อมา
สวัสดีค่ะ ชื่อฟีดนะคะ คอสเนซึโกะจากเรื่องยายบะดาบพิฆาตอสูรค่ะ
ยายบะใช่ไหมครับทางนู้นเลยครับส่งไม้ให้เพื่อนเลยครับจะทิ่มปากเพื่อนอยู่แล้วครับผม
สวัสดี
เอา
สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับชื่อแบรี่
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆแป๊บหนึ่งแก้เขินก่อนจับแก้เขินก่อนคนป้าย
สวัสดีครับชื่อแบรี่นะครับคอสมาจากเรื่องคิเมซุโนะยายบะครับเป็นโคโจคานาเอชิครับ
อ๋อเป็นตัวผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราก็เป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ครับ
เออเห็นไหมถึงเขาจะพูดครับแต่เขาเป็นผู้หญิงนะฮะเอออันนี้คอสเป็นคนพูดยาวจังวะเป็นคนพื้นที่อยู่แล้วป่ะ
ไม่ใช่ครับ
เอ้าไม่ใช่คนพื้นที่เหรอเป็นคนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนอุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์ครับผม
อุตรดิตถ์เหมือนกัน
อุตรดิตถ์ครับผม
อุตรดิตถ์ค่ะ
อุตรดิตถ์ครับผม
อุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผม
อุตรดิตถ์ครับผม
เยี่ยม
คนไทยค่ะ
อ้าวมึงมายังไงล่ะเนี่ยอ้าวอ่าลายกลุ่มไหมหรือยังไงคือเป็นกลุ่มจากอุตรดิตถ์ทั้งหมดเลยไอ้ข้างหลังนั่นอะไรวะนั่นน่ะเอามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่นางกลับมาก่อนเธอเป็นวิญญาณตามติดกับเพื่อนๆอะไรของเขาอะเอ้าชื่ออะไรคอสเป็นตัวอะไรครับผม
เอ่อก็คอสเป็นมาสคอตของตัวเองชื่อก็เอาเป็น name cos เลยกันก็โมจิโมจิไม่ก็ไลท์คุสึค่ะ
อะไรกันอะไรกันแน่สรุปเอาสักชื่อหนึ่ง
เอาไลท์คุสึก็ได้ค่ะ
ไลท์คุสึมีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วเออดีใครสนใจอยากคอสเพื่อนบ้างครับผมตอนนี้น้องเขาเปิดโอกาสให้เป็นตัวละครของน้องเขาแล้วนะครับสวัสดีครับน้องๆครับว่างไหม
ไม่ว่าง
ว่างใช่ไหม
ไม่ว่าง
ไม่ว่างจริงๆ
ไม่ว่าง
สามสองหนึ่งเป็นผู้ชายส่งโจรแต่อ้ายปล้นจริงจังไม่ได้ปล้นตังอ้ายมาปล้นใจอันนี้เป็นพิษณุโลกกันหมดเลยป่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเป็น layer พิษณุโลกเป็นภาคเหนือตอนล่างแล้วร้องไห้ทำไมอ่ะเราอ่ะ
เอ่อโดนทิ้งมาค่ะ
โดนทิ้งทำไมนะน่าสงสารจังเลยชื่ออะไรคอสเป็นตัวอะไรครับผม
ชื่อ
เอาทางนี้ก่อนหยุดหยุดเอ็งหยุดก่อนหยุดหยุดเลย stop
ชื่อน้ำมนต์ค่ะคอสเป็นโทมิ
ชื่ออะไรนะ
น้ำมนต์ค่ะ
สาธุ
ชื่อกีตาร์ค่ะ
เป็นตัวอะไรนะลิเดิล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 
เอ้ยเดี๋ยวอยู่ลายกลุ่มเดียวกันไหมไม่ได้ถามกันมาเหรอ
ชื่อนัทค่ะแต่งเป็นเซนิสึจากเรื่องยายบ่า
นั่นน่ะ
หนู
พอแล้วมากลับมา
หนูชื่อยูริค่ะ คอสเป็นลิเลียจาก Twisted Wonderland ค่ะ
คุยกับใครวะเฮ้ยกล้องอยู่นี่น้อง หันมานี่
เออให้คุณน่ะมองกล้อง
โอเค
คุณมองอะไรก็ไม่รู้
ชื่อยูริค่ะ คอสเป็นลิเลียจาก Twisted Wonderland ค่ะ และเป็นคนหล่อเท่ค่ะ ขอบคุณค่ะ หล่อเท่
มาถูกกลุ่มมาวะเนี่ย วันนี้วันนี้มีเรื่องมาถามน้องๆหน่อย
วันเสาร์ค่ะ
อะไรวะ
ด้วย
คุยกับใครวะ ฮะ พอดีรายการพี่ต้องมีคำถาม ถ้าวันหนึ่งเนี่ยคนที่คุณรักหรือคนที่น้องๆรักไม่ว่าจะเป็นแฟนครอบครัวเพื่อนบอกว่าเลิกคอสเถอะเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นเรือนร่างหรือว่าความแปลกประหลาดของพวกเราแล้วคำตอบก็คือจะคอสต่อไปหรือว่าจะหยุดคอสเพื่อคนที่เรารัก
คอสต่อไปค่ะ
ทำไมอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไปนู่นเลยไปยืนตรงนู้น
คอสต่อไปค่ะชอบโดนป้ายยาค่ะ
ไปป้ายกับมันตรงนู้นไป ไปไปตรงนู้น
มันเป็นสิ่งที่ชอบอยู่แล้วอะค่ะ แค่นี้ค่ะ
เออตอบดีนะอ่ะไปอยู่กับสิ่งที่ชอบ
อ๋อหนู
เออไป อะไรเอา เออคืออะไร
คือ
ทำไม
ถามว่าอะไรนะคะ
ถามว่าถ้าคนที่เรารักบอกให้เราหยุดคอสเนี่ยเขาไม่อยากให้เราคอสแล้วน้องจะคอสต่อไปหรือจะหยุดคอสเพื่อคนที่เรารัก
คอสต่อไปค่ะ
ทำไม
แอบแม่คอสค่ะ
แอบแม่คอส
ใช่ค่ะ
แต่บอกแม่ว่าเลิกคอสแล้ว
ใช่ค่ะ
เออหน้าด้านดิขอสำเนียงผู้หญิง
ค่ะแล้วก็ต้องคอสต่อนะคะเพราะว่ามันเป็นความชอบของเราครับอื่นจะว่ากันแต่เราก็ต้องคอสนะคะเพราะว่าเป็นความชอบครับมันไม่สามารถห้ามกันได้อะ
คอสต่อค่ะ
ต่อครับผมมือไม้ก็ของเราเท้าก็ของเราต่างๆนานาเราสามารถบังคับได้ไม่มีใครสามารถบังคับเราได้นอกจากตัวเราเองครับผม
เอาเต้นก่อนก็ได้พี่ไม่รีบ
คอสคอสก่อนคอสต่อค่ะ
มันไม่เป็นไรครับเราเราจะค่อยๆค่อยๆพูด
ถ้าเขาคิดที่จะหยุดเราเป็นเหตุผลที่จำเป็นจริงๆหรือเปล่าเพราะนี่เป็นสิ่งที่เราเลือก
ชีวิตเราอะค่ะพ่อแม่ก็แค่มีแค่หน้าที่เอาตังค์มาให้เฉยๆแล้วเราค่อยไปไหนก็ได้ค่ะเราโตแล้วค่ะอายุไม่ถึงสิบแปดแต่ใจมันเด็ดค่ะ
เรามาปฏิรูปพร้อมกันนะครับผมเป็นเวเรา
ใช่ก็แบบว่า
แต่เป็นเวรเป็นกรรมของพ่อแม่
เออไม่ค่อยได้ไปขออะไรเขามากมายหรอก
ขอทีก็หมื่นสองหมื่น
ไม่ไม่
ค่าชุด
ไม่ถึงขอเป็นแสนยอ
เออเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเหมือนมากเลยเราเนี่ยแต่จริงๆคือเรื่องเล่นนะ
ชื่อเอกิตะคอสนายน้อยชีเอลครับ
ชื่อลีค่ะ name cos ยิ่งยงค่ะ
อะไรนะ
name cos ยิ่งยงค่ะยิ่งยงยิ่งยงคงกระพันยิ่งยงคงกระพันค่ะ
ถ้าคุณน้องดูยิ่งใหญ่มากครับ name cos คุณน้องนี่ไทยไทยไทยมาก
ค่ะชื่อฟ้านะคะ name cos ชื่ออลิสค่ะ ชื่อฟ้านะคะ name cos ชื่ออลิสแต่งคอสมาเป็นกูมิโฮค่ะ
เลิกคอสเพื่อเขากับคอสต่อไปเพื่อตัวเอง
คอสต่อแหละเพราะว่าพ่อแม่ก็เห็นด้วยพอทำไม่เห็นด้วยแล้วก็เหมือนเศร้าอ่ะ
คอสเพื่อตัวเองค่ะเพราะสุดท้ายพ่อแม่ก็ต้องจากเราอยู่ดีเราก็มีแค่เราที่อยู่กับตัวเราค่ะ
มีสาระหน้าตาไม่น่ามีสาระ
ทำตามความฝันของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ทำตามความฝันของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับอ๋อเยี่ยมมากเลยครับวันนี้นะครับสาม สอง หนึ่งเป็นผู้ชายส่งโจรแต่อายมาปะมัมแต่อามอามอามอายมาปนใจ ห่วงร่วงกันเลยทีเดียวสวัสดีครับผม
ค่ะ
ไอ้กดอัดยัง รู้ตัวใช่ไหมว่าจะโดนอะไร
อันนี้ไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่รู้
ไม่รู้ตัวขยับเดินหน้าหน่อยครับผมเอายังครับหน้าห้างเลยไหมล่ะ ก่อนเริ่มเลยเหมือนเดิมต้องถามก่อนชื่ออะไรคอสเป็นตัวอะไรครับผม
ชื่อจ๋าค่ะเป็นมักเกิลปกติค่ะ
ไปยืนไกลๆก่อนครับผม
ชื่อปอนค่ะคอโตโรกิโชโตจาก My Hero Academia
เอามาไม่เมียเมียเมียนะครับผมเอาเมียเมีย เอาเมียเมียครับผม
สวัสดีค่ะชื่อโดนัทค่ะคือคอเป็นตัวละครของตัวเองค่ะ
อ๋อมีแบรนด์เป็นของตัวเองอีกแล้ว
ชื่อไมค์ค่ะคอสจีเดียจาก Twisted Wonderland ค่ะ
ค่ะชื่อพลอยค่ะคอสเป็นจามินค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อไมค์ค่ะคอสเป็นคาริมจาก Twisted Wonderland ค่ะ
คอสคู่กันค่ะ
อ๋อคู่กัน
ใช่ค่ะ
เรื่องเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะเรื่องเดียวกัน
คนเดียวไปแล้ว
จะไปต่อเพื่อเราเองหรือจะหยุดคอสเพื่อคนที่เรารัก
ไปต่อค่ะเพราะว่าครอบครัวเพื่อนแล้วก็แฟนหนูเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามอะไรอยู่แล้ว
เพราะไม่มี
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
ครับผม
ไหลแล้วเพิ่งเลิกกับแฟนไปเมื่อกี้เนี่ย
เลิกเมื่อไหร่นะ
เมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ขอเป็นเป็นเพลงเศร้าๆนะครับสาม สอง หนึ่งอันนี้คือน้องเลิกเลิกกับแฟนเหรอครับผม
ใช่ค่ะ
ไม่เอาสิไม่เอาไม่เอาทำไมเลิกกับแฟนน้องหัวเราะขนาดนั้นล่ะ น้องดีใจหรือว่าเสียสติไปแล้วครับผม
เสียสติไปแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
คือคนเราก็ต้องก้าวต่อไป
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะก้าวขาซ้ายก้าวขาขวามันก็ต้องก้าวต่อไปครับผมโอเคก้าวไปข้างหลังก่อนครับครับผม
ค่ะก็จะไปต่อค่ะ
อันนี้เป็นดนตรีปกติแล้วนะมึงไม่ต้องเศร้าแล้วนะ กลับมา
ไปต่อค่ะเพราะว่ายังไงคนในบ้านก็สนับสนุนอยู่แล้วค่ะอาจจะลดกับการเซ็กซี่ลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น X ไปเลย เราต้องขายของเราขายอะไรไม่ได้ขายตัวเองแม่งเลย
ไม่มีอะไรให้ขายค่ะต้องขายเนื้ออย่างเดียวเนี่ยมีแต่ขายมัน
เขาเรียกว่าขายใจอ่าไม่มีใจด้วย
ให้คนอื่นไปแล้ว
อ่ะไปก้าวไปข้างหลังกับเขาครับผม
ไปต่อในเส้นทางของเราดีกว่าค่ะ
ถ้าเกิดเขาห้ามตรงจุดไหนแบบเออมันไม่โอเคนะก็จะลดให้เขาเจอกันคนละครึ่งทางค่ะเขาบอกไม่โอเคก็ค่อยเปลี่ยนค่ะ
ถ้าใส่ขาสั้นปุ๊บเฮ้ย no you you no no
ถอดออกเลย
ถอดออก
ของหนูก็ไปต่อค่ะหนูอยากให้เขายอมรับในสิ่งที่หนูเป็นได้ค่ะ
แล้วทำไมคนนี้สั้นตลอดเลยวะ
ชื่อยุทธค่ะ name cos ทาเคโอะค่ะ
ชื่อฟ้าค่ะคอสเป็นเซนิสึ
ชื่อใบตองค่ะคอสเป็นโดมะ
ชื่อเอิญค่ะ
ชื่อภูมิครับคอสเป็นอิกุโระโอบันไดจากดาบพิฆาตอสูรครับ
โดนใครตีปากมาครับผม
ตัวละครปิดปากอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อมันมันปิดปากแล้วแต่เห็นเลือดออกนะฮะรัดแน่นไปหรือเปล่า
เขาแค่ห่วงอะแต่เขาไม่ใช่เจ้าชีวิตอะ
ไปบวช ไปบวชแสวงบุญก่อนแล้วเราจะบรรลุอันดับแรกน่ะเห็นไหมปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
จะแต่งต่อค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบและอีกอย่างคนที่เรารักก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
<laughs>
รับไม่ได้คนมีความรัก
อืม
คอต่อค่ะ อย่างน้อยก็ให้มันมิดชิดขึ้นเนาะคงไม่ห่วงใช่ไหม
เราชอบอะไรคือเราต้องทำสิ่งนั้น ไม่ใช่แบบ เลิกคอร์สแล้วก็เป็นทุกข์ต่อ
เฉียบ
เครียดอะไรหรือเปล่า พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศก ริมฝั่งหน้าเมืองพิษณุโลกแก่ชิบหายเลยกูเลยคนอื่นในสายตาคนอื่นอ่ะเขามองว่าน้องแปลกไหมเป็นผู้ชายแต่ว่าคอสตัวผู้หญิงเงี้ย
พี่ครับ
แต่ตัวละครนี้มันเป็นผู้ชายนะ
อ๋อมันเป็นผู้ชายเหรอ เฮ้ยจริงดิ
ใช่ครับ
เออไม่ต้องไม่ต้องเถียงกันเข้ามาเลย
ถ้าหากว่ามีคนที่ชอบเนี่ยหรือมีคน
ถามชื่อน้องเขาก่อนดิถามชื่อน้องเขาก่อนให้เขาเปิดเผยตัวตนนิดนึง
อ่ะได้ได้ได้
อ้าวสามสอง
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมแบมค่ะ แต่งเป็นตัวละครอีไลจากเกม Identity ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกอยใจค่ะ แต่งเป็นยาชิโร่เนเนะจากฮานาโกะคุงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวค่ะ คอสเป็นเนซึโกะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรค่ะ
ครับผมไปครับ คอสมานานหรือยังครับผม
อ๋อ อีกประมาณ สาม วันจะครบปีแล้วค่ะ
โอ้โหสามวันจะครบปี Happy birthday to you มีพี่เพเป็นไอดอลโอ้ยเป็นไงเป็นไงภูมิใจอ่ะกลับมาก่อนกระดาษติดหน้าน้องทำไมเพื่อนไม่เอาออกให้อ่ะทำไมรังเกียจเพื่อนอย่างนั้นล่ะ
เปล่าครับเขาปวดฟันครับ
อ๋อปวดฟันอ่ะหนักกว่ากูอีกอ่ะถ้าน้องๆได้เข้าสู่โลกการ์ตูนหนึ่งเรื่องอยากเข้าไปเรื่องไหนแล้วเข้าไปทำอะไรในนั้นไปเริ่ม
บุงโกสเตด็อกค่ะ
เอาเอาอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งลอกเขาดิอย่าลอกเขาอย่าลอกเขาอยากเข้าไปทำอะไร
เข้าไปหาตาไซโอซามุกับนากาฮาระชิวยะค่ะ ไปจีบเขาค่ะ
เฮ้ยเราเราต้องรักษาภาพลักษณ์ของเลเยอร์ไว้ครับผมเราเชื่อว่าทุกคนต้องอยากดูพี่เทมกินครับผมซูมไปครับกล้องครับพี่เทมกำลังกินครับผมนี่เราเชื่อว่าสาวๆหลายคนอยากดูพี่เทมกินข้าวครับผม นี่เพราะว่างานนี้เขาบอกว่าได้จับฉลากกินข้าวกับพี่เทม
อ่าใช่ตอนแรกน้องเกือบโดนล่อลวงเหมือนกัน
ใครไม่ได้ไม่เป็นไรเอาภาพนี้ไว้แล้วกินไปพร้อมกันตักข้าวขึ้นมาพร้อมกันเลยครับผมกินไปพร้อมพี่เทมครับผม
อืมอร่อย
อ่า เป็นไงครับ เยี่ยมอ่าโอเคครับผมอันนี้พี่เทมกำลังจะพาสาวๆไปกันแล้วครับตอนนี้พี่เทมไปไหนครับพี่
ไป
โอเคครับครับ
เนี่ยอีกแล้ว
เอาไปไหนไปไหนกันนะไปไหนกัน
เป็นกิจกรรมคาเบด้งครับ
คาเบด้ง
คาเบด้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงเหรอ
ต้อง reaction ขนาดนี้ไหม
ไม่คือแบบเราเราต้องแบบตั้งภาพไงให้ดูแบบอะไรการใหญ่ๆเอาเอาใหม่ครับไปทำอะไรครับพี่
ไปคาเบด้งครับ
เฮ้ย เอาไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปต่อไม่ถูกแล้ว
ไปต่อไปครับ
เดี๋ยวจะไปคาเบด้งก่อนครับ
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากิจกรรมมันคืออะไรออกอากาศได้ใช่ไหมฮะหรือว่าไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นเขามีอะไรกันน่ะเฮ้ยรีบไปดูเร็ว
นี่มันอะไรกันครับเนี่ยบ้าจริงโอ้โหขนาดผมเป็นผู้ชายผมดูแล้วยังระทวยขนาดนี้เลยครับคุณแบงค์ครับผม
จะลองปะล่ะ
ไม่สิไม่สิมิน่าล่ะเขาถึงลงทุนลงแรงกันจับฉลากขนาดนี้
โอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้น
เป็นยังไงครับคุณแบงค์ราง จากดูแล้วคุณรู้สึกยังไงครับผม
ยืนถ่ายมาทั้งวันแล้วยังไม่กล้าถามอีกอะโหยเรามาทำหาอะไรตรงนี้เราพี่เอ้ย
ผมว่าตอนนี้นะฮะเหล่าสาวๆนะครับสาวน้อยสาวใหญ่นะครับผมว่าวิญญาณตอนนี้หลุดกระจายออกไปทั่วจักรวาลคู่ขนานไปหมดแล้วฮะตอนนี้ดูสิฮะดูสิฮะ
ก็ดูอยู่นี่ไง
ใครมันจะทนไหวอย่างนี้โอ้โห แนบชิด
เลยอาจจะ
อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายก็มานี่แหละครับผู้ชายก็ต้องการเหมือนกันนะครับผมเขาเรียกว่ากิจกรรมอะไรนะครับ
คาเบด้ง
คาเบด้งถ้าแปลตรงๆตัวมันคืออะไร
ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
ใช่ไม่รู้
ใช่
แกก็ไม่รู้
ใช่แล้ว
โอเคเราก็ดูกันไปพร้อมๆกันว่ามันคืออะไร
มันคืออะไร เรามายืนดูอะไรกัน
เรามายืน
ยืนดูผู้ชายเขาน้วยกัน คือการเอาสาวๆไปกินข้าวด้วยกัน
ไม่ใช่คาเบด้งคือแบบแบบอย่างนี้ไงแบบอย่างนี้ คาเบด้ง
จริงเหรอ
เนี่ยแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ย
คือแบบอย่างนี้ไงครับ
คือคือเข้ามาอย่างนี้แล้วทำไงต่อครับ
แค่นี้
ฮะ สิบห้าวิ
ใช่ครับ
โอ้ อะไร อะไร react อะไรวะเนี่ย สอนแล้วสอนแล้วเล่นอะไรกันก็ไม่รู้กลับมาถ่ายเรากันแล้วใช่ไหมฮะครับนี่เราเปลี่ยนตากล้องแล้วครับ อะไรครับอะไรของมึงครับเนี่ย ครับ โหน้องเขาจริงจังมากเลยอะ
อันนี้อันนี้จ้างมาใช่ไหม
จ้างมา
อันนี้ตากล้องคนใหม่
ตากล้องคนใหม่ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยทำไมกล้องสั่นๆวะ
อันนี้ชื่อแบงค์ครับอันนี้ชื่อบวมเป็นน้องของแบงค์อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับผม
เป็นน้องแบงค์
เป็นบวมเป็นน้องของแบงค์ครับผม
ถามยัง
ครับถามแล้ว
ถามว่าเขาไหวไหม
ครับ
สั่นหมดแล้วเนี่ย
ได้อยู่นี่ไงไม่ใช่กล้องกูไม่เป็นไร
ไหวไหมกล้ามขึ้น
ครับ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ขอบคุณครับ
ครับ
หนักไหม
หนักค่ะ